แน่นอน นี่คือตัวอย่างสคริปต์รีวิวรถ YouTube ภาษาไทย แปดร้อย คำ สำหรับ Caterpillar เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า โดยไม่มีหัวข้อมีแค่เนื้อเรื่องต่อเนื่องตามที่คุณขอ ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับการรีวิวรถดัมเปอร์รุ่นใหม่ล่าสุด Caterpillar เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า รถที่ถูกออกแบบมาเพื่อการทำงานหนักในงานเหมืองและงานก่อสร้างขนาดใหญ่ ซึ่งบอกได้เลยว่าทั้งภายนอกภายในรวมถึงสมรรถนะนั้นน่าประทับใจสุดๆ ไปติดตามพร้อมกันเลยครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ Caterpillar เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า ตัวรถยังคงความแข็งแกร่งในแบบฉบับของ Caterpillar ด้วยเส้นสายตัวถังที่ดูบึกบึนดุดันและพร้อมลุยทุกสภาพภูมิประเทศกระบะบรรทุกด้านหลังมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิม พร้อมเสริมความแข็งแรงด้วยโครงสร้างเหล็กกล้าคุณภาพสูง มีระบบไฮดรอลิกที่สามารถยกกระบะได้รวดเร็วและปลอดภัย ไฟหน้าเลดทรงสปอร์ตให้ความสว่างคมชัดในทุกสภาพอากาศ ด้านหน้าของตัวรถมีการออกแบบใหม่ให้ลดแรงต้านลม ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมัน ทั้งยังมีบันไดขึ้นลงที่แข็งแรงและมือจับรอบคันเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้ใช้งาน ล้อขนาดใหญ่และยางชนิดพิเศษช่วยเพิ่มการยึดเกาะกับพื้นผิวลื่นหรือครุขระได้อย่างยอดเยี่ยม พร้อมทั้งระบบกันสะเทือนแบบอิสระที่รองรับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยม ต่อกันที่ภายในห้องโดยสารเมื่อเปิดประตูเข้ามาจะพบว่าห้องคนขับถูกออกแบบให้กว้างขวาง รองรับการทำงานระยะยาวได้อย่างสบาย เบาะนั่งปรับไฟฟ้าแบบพรีเมียมพร้อมระบบกันสะเทือนภายในตัวเบาะ ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นในขณะขับขี่ พวงมาลัยหุ้มหนังจับถนัดมือแผงควบคุมต่างๆ ถูกจัดวางมาอย่างเป็นระเบียบและใช้งานง่าย มีหน้าจอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่ แสดงข้อมูลต่างๆ อย่างละเอียดไม่ว่าจะเป็นสถานะเครื่องยนต์ระบบไฮดรอลิกและระบบบรรทุกด้านระบบปรับอากาศก็ทำออกมาได้ยอดเยี่ยม มีทั้งฮีเตอร์และแอร์คอนดิชันเนอร์ที่สามารถทำงานได้ดีแม้อยู่ในพื้นที่อากาศร้อนจัดหรือหนาวจัด ภายในยังเสริมด้วยวัสดุเกรดสูงที่ทำความสะอาดง่าย ทนทานต่อการใช้งานหนักนอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของต่างๆ มากมาย เพื่อความสะดวกในการจัดเก็บอุปกรณ์ขนาดเล็กที่จำเป็นระหว่างปฏิบัติงาน มาดูกันที่เรื่องสมรรถนะกันบ้าง Caterpillar เจ็ดร้อยสี่สิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Cat สี่สิบแปด ขนาด สิบแปดจุดหนึ่ง ลิตรแบบ หก สูบเทอร์โบคู่ให้กำลังสูงสุดถึง ห้าร้อยสี่ แรงม้าพร้อมแรงบิดมหาศาลที่ส่งต่อได้อย่างต่อเนื่อง ระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดแบบใหม่ที่พัฒนาให้เปลี่ยนเกียร์ได้ราบรื่นและตอบสนองได้ทันใจ การขับขี่จึงมีทั้งความนุ่มนวลและทรงพลังในเวลาเดียวกัน ระบบขับเคลื่อนแบบ หกคูณหก ช่วยให้สามารถผ่านเส้นทางโหดๆได้อย่างสบายอีกทั้งมีระบบควบคุมความเร็วขณะลงเนินอัตโนมัติ Automatic Retarder Control ช่วยเพิ่มความปลอดภัยขณะใช้งานในพื้นที่ลาดชัน และยังมีเทคโนโลยีใหม่อย่างระบบ Cat Detect with Stability Assist ที่จะคอยแจ้งเตือนเมื่อพบความเสี่ยงต่อการลื่นไถลหรือพลิกคว่ำเพิ่มความมั่นใจในการทำงานทุกสภาพพื้นที่ ในด้านการบรรทุก Caterpillar เจ็ดร้อยสี่สิบห้า สามารถรองรับน้ำหนักได้สูงสุดประมาณ สี่สิบเอ็ด ตัน และมีปริมาตรการบรรทุกที่ขยายขึ้น ทำให้ลดจำนวนรอบการขนถ่ายในแต่ละวัน ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ Caterpillar ยังออกแบบให้มีโหมดประหยัดพลังงานเพื่อช่วยลดการใช้น้ำมันในช่วงที่ไม่จำเป็น ส่งผลให้ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานลดลงอย่างเห็นได้ชัด สุดท้ายในเรื่องของราคาสำหรับ Caterpillar เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า ราคาจำหน่ายเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดห้า ถึง สิบสามจุดห้า ล้านบาทขึ้นอยู่กับสเปคอุปกรณ์เสริมและออปชั่นต่างๆที่ลูกค้าเลือกติดตั้งแม้ราคาจะดูสูงแต่ถ้าเทียบกับความทนทานการใช้งานที่ยาวนานและบริการหลังการขายของ Caterpillar แล้ว ถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่งโดยเฉพาะสำหรับบริษัทที่ต้องการลงทุนในเครื่องจักรเพื่อรองรับงานหนักอย่างต่อเนื่อง ทั้งหมดนี้คือการรีวิว Caterpillar เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า รถดัมเปอร์ที่ทั้งแข็งแกร่งทนทานสมรรถนะเยี่ยมและคุ้มค่าต่อการลงทุนหากชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการรีวิวใหม่ๆจากเรานะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ อยากได้อีกเวอร์ชั่นที่มีสไตล์พูดเป็นกันเองมากขึ้นไหมครับ หรืออยากได้แบบสคริปต์พร้อมคิวตัดต่อ เช่นมีช่วงขึ้น footage insert ต่อและอื่นๆ ด้วยไหม